ฮัลโหลครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้ามอกำลังไปถึงรอรอตรงไหนครับตอนนี้ ตรงอาคารใหญ่ๆใช่ไหมครับ เลี้ยวขวาแล้วก็ อ๋อครับ แล้วก็จอดอยู่แถวๆนั้นใช่ไหมครับ ครับครับเดี๋ยวผมไปทักที่รถครับคันสีขาว ยาริสสีสีขาวใช่ไหมครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ งานก็เข้ามาแล้วนะครับ จริงๆก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่จะเรียนจริงๆนะครับ ว่าแนะนำย้ำนะครับว่าเรียนจริงๆนะครับ อย่ามานัดเล่นๆมันเสียเวลาคนอื่นนะครับ บางทีเรารอคนที่จะเรียนแต่ไม่มานะครับ แล้วก็ไม่โทรบอก ยังไงก็ถ้าชอบการสอนสไตล์ครูต้านะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ อย่างตอนนี้ก็มีนัดที่มมสนะครับ มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ สอนนอกสถานที่นะครับผม ถึงประตูหน้าบ้านนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลลองมาปรึกษาได้นะครับ ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะครับ จังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ อย่างเช่นขอนแก่นร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ ก็รับสอนเหมือนกันนะครับ ถ้ามีรถอยู่แล้วยิ่งดีมากนะครับ จะได้ จะได้แบบสอน เวลาเราขับรถตัวเองมันจะได้มั่นใจนะครับ ถ้าเป็นรถตัวเองนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปสอนได้เช่นกันนะครับ ขอแค่อยากจะเรียนนะครับ เราก็ไปสอน นะครับ ให้นัดพิกัดมาเลยนะครับ อยู่พื้นที่ไหนอะไรยังไงแอดไลน์มาครับ เบอร์โทรก็ ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ชอบการสอนก็กด subscribe ด้านขวามือได้นะครับ โลโก้สีแดงๆนะครับผม ตรงตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะครับ โผล่ขึ้นมาตอนไหนก็กดได้เลยนะครับ สถานที่นัดก็ เอาที่สะดวกเลยนะครับ เอาที่นักเรียนสะดวก เอาที่ครูสะดวกนะครับ ไม่ต้องจำเป็นมาหาผมที่บ้านอะไรยังไง เพราะว่า ผมวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ค่อยได้อยู่กับที่นะครับ บ้านก็คงจะอยู่ไกลนะครับ คงจะแบบว่าหากันยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สำนักงานก็เออก็คือบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากเรียนจริงๆนะครับ แนะนำให้นัดสถานที่ที่เราแบบหากันง่ายๆ อย่างเช่นมหาสารคามอย่างนี้ก็เสริมไทยคอมเพล็กซ์มใหม่มเก่านะครับ ในเมืองจุดไหนก็ได้นะครับ ผมนัดมาได้เลยนะครับ จังหวัดอื่นก็นัดอำเภอเลยหรือว่านัดที่บ้านก็ได้ครับส่งพิกัดที่ไลน์นะครับ ส่งมาได้นะครับมีหลายๆเคสที่ไปตามแผนที่นะครับก็ไปสอนกันมาแล้วนะครับบุรีรัมย์ก็ไปล่าสุดมานี้นะครับ แล้วก็มีถามมาเรื่อยครับแต่ว่าก็ไม่สู้ค่าน้ำมันนะครับก็เพราะฉะนั้น <laughs> อยากให้ไปสอนก็คำนึงถึงเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับน้ำมงน้ำมันอะไรอย่างนี้นะครับ ค่าสอนมันไม่ได้แพงหรอกครับสองสามพันอย่างนี้นะครับ ถูกที่สุดในสามโลกแล้วนะครับ อันนี้เรา ก็เจอแล้วเจอรถที่เรานัดแล้วนะครับที่จอดรออยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับนี่คือยาริสสีขาวนะครับตามที่โทรคุยกันตะกี้นะครับ เมื่อกี้ก็ มาทั้งบ้านเลยนะครับ มีแม่มีพ่อแล้วก็มีลูกมาสองคนนะครับ มากันเต็มนะครับเป็นครอบครัวนะครับ เป็นยาริสนะครับพื้นฐาน วันนี้น้องที่จะมาเรียนนะครับอันนี้มากับผู้ปกครองพ่อแม่นะครับ เมื่อกี้ก็สัมผัสสามสอบถามไปแล้วว่าทำไมถึงไม่สอนเองเพราะว่าไม่รู้จะสอนยังไงเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้แนะนำตัวหน่อยจ้าชื่ออะไรเอ่ย
อ๋อสวัสดีค่ะ ชื่อภัคพรอิ่มลังวุ้นเส้นค่ะ อายุสิบสี่ปีค่ะ
อ่า น้องวุ้นเส้นนะครับนี่เป็นเคสอ่าล่าสุดของเคสแรกของปีนี้นะครับอายุสิบสี่ปีที่แล้วก็เคสแรกเหมือนกันแต่ว่าคลิปนั้นหายไปแล้วนะครับเป็นเด็กผู้ชายนะครับ อายุสิบสี่เช่นกันนะครับคือสิบสี่ขึ้นขึ้นสิบห้ายัง
ยังค่ะ
โอเคสาเหตุที่ต้องเรียนเพราะว่า
อืมแม่แม่อยากให้เรียนไว้ก่อน
อ๋อเรียนเป็นพื้นฐานไว้ก่อนเนาะแต่ว่าเราจะไม่แอบไปขับที่ไหนเนาะ
ค่ะ
<laughs> เรียนไว้ก่อนเนาะเรียนไว้ก่อนข้างหลังชื่ออะไรครับ
ชื่อภัทรเสนีลังครับ ชื่อแบงค์ครับ
อ่าน้องแบงค์น้องแบงค์กับน้องวุ้นเส้นนะครับวันนี้ก็มาเรียนเป็นพื้นฐานรถที่เอามาวันนี้ก็เป็นรถ โตโยต้ายาริสนะครับตัวใหม่นะครับ หลักๆที่เราขึ้นรถมาปุ๊บเราจะไม่พูดอะไรมากเพราะว่าน้องเขาตั้งใจมาเรียนอยู่แล้วครับสื่อการเรียนมันมีเยอะนะครับอย่างเช่นใน YouTube YouTube แต่ว่าการที่จะมาขับให้มันเป็นน่ะมันก็ มันต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองอย่างพวงมาลัยอย่างนี้นะครับเขาตั้งตั้งต่ำไอ้ตั้งต่ำตั้งสูงได้อย่างนี้คือตั้งไว้ต่ำมาก เออ มันก็อยู่ที่คนขับแต่ว่าจะเราจะปรับเท่าไหร่นะครับ หลักๆของรถก็มีเบรกกับคันเร่งที่อยู่ข้างล่างนะครับที่ได้บอกไปตะกี้นี้นะครับ ส่วนข้างบนก็เป็นอุปกรณ์พวงมาลัยแล้วก็ไฟเลี้ยวเห็นไหม นี่เห็นไหมใช้เวลาใช้งาน เราก็ปิดแต่เวลาเลี้ยวจริงก็เวลาเราใช้ปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องตามไปปิดมันเดี๋ยวมันจะหมุนหมุนปุ๊บมันก็จะปิดของมันเอง
อ๋อ
แต่ว่าถ้ามันไม่ในกรณีไม่ปิดเราก็มาปิดอย่างนี้ ส่วนฝั่งนี้ฝนตกมาเราก็เคาะลงเหมือนกันอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาล้างกระจกก่อนถ้าไม่มีน้ำเดี๋ยวมันจะนั่นเรากดค้างไว้เห็นไหม
ค่ะ
แล้วก็ปล่อยมันก็จะหยุดทำงาน อันนี้ในกรณีฝนตกหรืออยากล้างอยากล้างอยากทำความสะอาดกระจกถ้าฝนตกเราเคาะลงหนึ่งครั้ง มันจะอัตโนมัติสังเกตดูนะครับมันจะขึ้น
ค่ะ
แต่ว่ามันจะช้ามากแต่ถ้าฝนแรงก็เคาะลงอีกมันก็จะเร็วขึ้น เห็นไหมมันจะเร็วขึ้นความแตกต่างถ้าแรงมากๆเคาะลงอีกแล้วถ้าลืมล่ะเอาขึ้นให้หมด อ่ามันก็จะหายไปเองคือบางคนทำอะไรไปมั่วแล้วปิดไม่เป็นก็มีงมหาอยู่นั่นแหละมันก็ขึ้นทั้งวันเอาเคาะขึ้นแล้วมันก็ขึ้นอีกคือเคาะไปแล้วทีเดียวเลยเออเห็นไหมครับก็ ลักษณะของนักเรียนนะครับพอมาขึ้นปุ๊บก็จะเริ่มสอนนะครับสอนพื้นฐานสอนอะไรให้ให้รู้ก่อนนี่ตรงนี้แต่เวลาเราใช้งานนะครับเราเคาะ ซ้อมดูก่อนว่าแต่ละแต่ละรุ่นมันแข็งมันอะไรยังไงหน้าเขาทำมาเนี่ยมันมีบางรุ่นที่เคาะแล้วไม่ดังเอ้ยเคาะยังไงก็ไม่ดังเพราะว่ามันแข็ง เราก็มาลองดูก่อน อ๋อรุ่นนี้เคาะเบาๆก็ได้ยินแล้วนะครับส่วนนี้ก็เป็นระบบแอร์ที่ตั้งไว้เราต้องควบคุมมันเองเพราะไม่ใช่แอร์อัตโนมัตินะครับอันนี้พัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองอยากเย็นมากเบอร์สามอันนี้ถ้าเราอยากให้มันเย็นมากๆถ้ามันเย็นมากๆเราพอใจแล้วโอเคเราลดลงปกติคือจะเปิดที่เบอร์สองแล้วก็ตรงนี้ความเย็นของระบบแอร์น้ำยาแอร์ถ้าเราตั้งไว้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วล่ะถ้าเย็นมากเกินเอาเอาประมาณนี้แล้วแต่เรา
ค่ะ
มันอยู่ที่เราเอง
ค่ะ
โอเคอันนี้อากาศภายนอกภายในเวลาเราอยากให้ อากาศข้างนอกเข้ามาแทนแอร์เพราะแอร์มันอาจจะหนาวหรืออะไรเงี้ยก็ดันมาทางนี้มันจะได้อากาศข้างนอกแต่กรณีนี้คือใช้เฉพาะช่วงอากาศที่มันอากาศดีๆอากาศร้อนไม่นิยมใช้งาน อันนี้ไล่ฝ้า เวลาเวลาฝนอันนี้คือประสบการณ์ยังไม่มีก็คงต้องไปตามหาต่อไปก็คือเวลาฝนตกมันจะมีฝ้าขึ้นที่ข้างหลังจะมองไม่เห็นประตูกระจกหลังเราจะมองจากกระจกตรงนี้นะครับเนี่ย เวลาเรามองก็คือฝ้ามันจะขึ้นที่ข้างหลังมันจะมองไม่เห็น
ค่ะ
เราก็กดตรงนี้มันจะมีไฟสีส้มขึ้น
ค่ะ
แต่อย่าลืมล่ะ <laughs> กดแล้วต้องลองมาดูอีกทีนึงว่ามันหายถ้าหายก็ปิด เออเสร็จแล้วมาพูดถึงเรื่องขับเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นไฟฉุกเฉินเวลามีปัญหาก็กดปุ่มนี้
ค่ะ
มันก็จะขึ้น สองอัน โอเคนะเลิกใช้ก็ปิดนะครับเปิดเฉพาะเวลารถมีปัญหาเท่านั้นอย่างอื่นก็เดี๋ยวเอาไปปรับใช้เอาตามประสบการณ์ที่เราจะมีการขับเป็นฝั่งนี้ควบคุมกระจกคู่หน้าคู่หลัง แบงก์ก็ฟังไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่ต้องอธิบายเวลาแบงก์จะมาขับนะครับในวันนี้เรียนอาจจะเรียนสองคนคนละชั่วโมงไปก่อนนะครับเอาแบบชิวๆจะได้ไม่กดดัน ตรงนี้
ผมนี่กดเล่นจนเบื่อแล้ว
อ่าอ่านั่นแหละปลดล็อกอะไรอย่างเงี้ยพวกกระจกเวลาเด็กขึ้นตรงนี้คงไม่มีเด็กแล้วมั้งถ้าเด็กสุดละ
ค่ะ
ปลดล็อกล็อก นะครับรถบางรุ่นอาจจะเหยียบเบรกปุ๊บมันก็จะปลดล็อกอัตโนมัติแล้วก็ล็อกอัตโนมัติเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเอาเอาเริ่มตั้งแต่การสตาร์ทเลยนะครับเอออันดับแรกก็นี่ รุ่นนี้นะครับดูชัดๆไปเลยนะครับว่ายังเป็นกุญแจอยู่นะครับยังจะต้องเสียบที่ช่องกุญแจนะครับ อ่าเสียบไป แล้วก็ ให้ระบบมันขึ้นไฟแดงๆเนี่ยเต็มขึ้นมาแล้วก่อน
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วให้ปิดแอร์ก่อน ปั๊บมันจะได้ไม่ดึงแบตเตอรี่นะครับ
ค่ะ
ยืดอายุการใช้งานแล้วก็สตาร์ทได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเหยียบเบรกนะครับรุ่นนี้
ค่ะ
อ่า ก็ใช้งานได้ไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบอะไรทั้งนั้น แล้วก็เกียร์ที่จะสตาร์ทรถได้ก็คือ P จอด
ค่ะ
หรือ N ว่างนะครับ แต่แนะนำให้เป็น P จอดนะครับ จะได้ปลอดภัย
ค่ะ
เสร็จแล้วอ้าวแอร์ต้องเปิดด้วย โอเค เปิดเบอร์สองเสร็จแล้ว เราเริ่มรู้ว่ามันทำอะไรได้แล้วข้างล่างก็มีเบรกคันเร่งใช่ไหมเราก็เหยียบเบรกปั๊บ นะล็อกอัตโนมัติใช่ไหม
ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วเราก็เลื่อนตำแหน่ง R R ก็คือมันจะ R อยู่แล้วนะครับว่ามันจะโยกเยกขนาดไหน เกียร์รูปแบบนี้นะครับ มันจะโยกเยกไปมายังไงก็ยังเป็น R แล้วก็จะมองมองที่ตรงนี้ด้วยว่า R เสร็จแล้วเราก็ถอยช้าๆ ปล่อยช้าๆอย่างนี้ การมองก็คือมองกระจกให้เป็นนะครับ ขวาซ้ายปลอดภัยจากการมองขนานให้เป็น
ค่ะ
ดูนะครับ ง่ายๆเลย step ง่ายๆ เอาแบบเดินหน้าถอยหลังให้เป็นก่อน ยังอยู่ที่เกียร์ถอย มือเราก็จับที่พวงมาลัย ไม่ต้องออกแรงกดมือมากนะครับ บางคนเก่งไม่เคยจับพวงมาลัยนะครับ เก่งมาก เนี่ยออกอาการเก่ง จับเบาๆ เหมือนเราจับปากกาประมาณนั้นนะครับ ออกประมาณเบาๆ เสร็จแล้วก็หยุดรถ หยุดรถก็ยังอยู่ที่ R ถอยแล้วก็เลื่อนตำแหน่ง เท้ายังที่อยู่ที่เบรกอยู่นะครับ เท้ายังอยู่ที่เบรก
ค่ะ
แล้วก็
ตอนถอยคือเหยียบไหมคะ
ยังไม่ต้องเร่งไม่ต้องอะไร วางเท้าอยู่ที่เบรกอย่างเดียว รถมันก็เดินหน้าถอยหลังได้ เห็นไหม D เนี่ยมันจะมี เห็นไหมครับ มันจะมี D พร้อมกับ อ่า มันจะมี D คู่กับ S นะครับ S นี่มัน มัน มันจะ มันจะผลักมาแบบนี้เวลาใช้งาน แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่ต้องขึ้นที่ต่ำลงที่สูงเราไม่ต้องใช้นะครับ
ค่ะ
เราก็ D เดินหน้าทั่วไป มันก็จะบอกที่จออยู่แล้ว บางคนมั่วๆนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่อย่างนี้ แต่ว่าก็ไปได้เหมือนกันนะ
ค่ะ
เออแต่ว่าเขาไม่นิยมใช้ มันไม่ประหยัดน้ำมันนะครับ อ่า กินน้ำมันแล้วก็มันไม่ใช้ปีนขึ้นที่สูงลงที่ต่ำอะไรประมาณนี้
ค่ะ
อ่า ที่ถูกต้องคือต้องเป็นฝั่งซ้าย D เดินหน้าทั่วไปแบบนี้นะครับ อาจจะเร็วหน่อยนะครับในการถ่ายนะครับ แล้วก็ปล่อยไป ยังอยู่ที่เบรกอยู่เนี่ย เบื้องต้นก่อนที่เราจะไปกลัวจะไปตื่นอะไรนี่ เราต้องควบคุมตัวนี้ให้ได้ก่อนว่าน้ำหนักการเบรกเราต้องจำ เพราะคนขับเองนะครับ เวลาเรามาเรียนรู้คนขับจะต้องจำว่า เนี่ย เนี่ยเห็นไหมไหมมัน มัน มันต้องเรียนรู้ว่า อ๋อ เหยียบเท่าไหร่มันถึงจะไม่ ไม่กระตุกอะไรเงี้ย แบงค์แบบตั้งใจมากแบงค์ แบงค์แอบเป็นแล้วมั้งนี่ ฮะ อ่า โอเคนะครับ ยังเป็น R ถอยแล้วก็หยุด แล้วก็ step ต่อไปก็เดินอีกเหมือนเดิม ทำอย่างเงี้ยบ่อยๆจนกว่าตัวเองจะจำได้ จนกว่าเราจะไม่ลืม เสร็จแล้วเรา เราอยากเร่งคันเร่งเหรอ ถ้าอยากเร่งนะครับ แนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเร่งแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเท้าให้ดูนะครับ ปุ๊บ เร่ง มันก็ยังแรงเท่านี้อยู่ดี แต่ก็สำหรับมือใหม่นะครับ ก็ยังแบบว่ามาแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็เห็นนะครับ ต้องกะด้วยนะว่ามันปลอดภัยจะหยุดตรงไหน ไม่ใช่พอมาถึงตรงนี้คิดไม่ออก
คิดออกเหยียบร้อยเลยครับ
ตุ้มเออคิดไม่ออกเหยียบขึ้นเลยร้อย งานเข้าโง่นไปทั้งคันเลยนะครับ เอาละเปลี่ยนมุมแล้วครับทีนี้เราก็จะเริ่มเลี้ยวดีเดินหน้าปุ๊บหมุนพวงมาลัยนะครับปุ๊บหมุนหนึ่งครั้งรถมันไปได้แค่ไหนเรามาดู ประมาณนี้พ้นนะครับพ้น ถ้าเราหมุนต้องการหมุนเยอะเพื่อให้รถเลี้ยวขวาไปเลยเราก็เออ ตั้งหลักคืนตรง เอาประมาณ เดี๋ยวเราจะตั้งหลักให้ตรงเพื่อเราจะได้ฝึกทางตรงก่อน นี่นะครับ วิธีการใช้พวงมาลัยก็ต้องเรียนรู้หมดนะครับ ไม่ใช่ว่าเดินหน้าได้อย่างเดียวนะครับ ขับรถเนี่ย อ่ะเราหยุดรถปุ๊บ ตั้งหลักให้ตรงพวงมาลัยตรงปุ๊บเรารู้นะครับว่ารถมันตรงมันเป็นลักษณะนี้ถ้ามันไม่ตรงเราจะรู้ได้เลยว่าเวลาขยับรถรถมันจะไปทางไหนเห็นไหม
ค่ะ
อ่าอย่างเงี้ยรถพวงมาลัยมันจะบอกอยู่แล้วว่าให้เราคืนพวงมาลัยแต่คนเรียนนะครับต้องมาอยู่เรียนเท่านั้นถึงจะรู้นะครับจะฟังแต่อย่างเดียวอาจจะอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะดูว่ามันง่ายนะครับอ่าโอเค หยุดรถเสร็จแล้วก็อาถอยหลังปุ๊บ ทีนี้การถอยเนี่ยถ้าเราสามารถมองอะไรเป็นขนานกับตัวรถได้อย่างเช่นตรงนี้นะครับเห็นไหม
ค่ะ
มองตัวรถกับขนานเอ่อ เขาเรียกว่าท่อไอ้ท่อน้ำอะไรพวกนั้นแนวท่อน้ำหรือแนวเส้นอะไรก็ตามที่เป็นขนานได้นะครับเนี่ยตรงนี้นะครับมองดูนะครับเสร็จแล้วเราก็ถอยช้าๆ
ค่ะ
ถอยอย่างเงี้ยให้มันเป็นขนานถ้ารถมันเป็นลักษณะนี้คือมันจะชนเห็นไหม
ค่ะ
ตูดแบบเนี้ยคือถ้าเป็นกำแพงบ้านเป็นอะไรคือเรียบร้อยชนเราต้องเป็นขนานไว้ก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ให้มันเป็นขนานไว้อันนี้ไม่ขนานนะ
ค่ะ
เออเออต้องมาดูด้วย
อ๋อฝึกขับรถมีกล้องดีที่สุดแล้ว
โอเค แต่ตัวนี้ไม่มีใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วเราจะได้เรียนรู้ไว้ถ้ามันมีกล้องมันก็ง่ายเกินไปกลางคืนก็ไม่เห็นอีกมองไม่เป็นอีกอ่าหลายแบบเพราะว่าบางอย่างมันก็ไม่ง่ายเสมอไป
ไม่มีครับ
ถึงง่ายก็ต้องเรียนรู้อุปกรณ์ตรงนั้นอีก <laughs> มืดมาก็ก็ก็เห็นไม่ชัดอีกที่ดีที่ชัวร์ที่สุดคือการมองกระจกให้เป็น นะครับ เอาละหยุดรถ หยุดรถก็ยังอยู่ที่เบรกดีเดิน อาถอยดีเดินเหมือนเดิมนะครับเวลาเราจะไปไหนก็เข้าเกียร์ให้ถูก แล้วก็เท้าก็ยังอยู่ที่เบรกเนี่ยทำอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวเองจะหายตื่นหายกลัวหายเกร็งนะครับ อ่ะลองลองหยุดรถดูนะครับ แล้วก็ปล่อยเบรกทีนี้จะให้ลองเร่งนะครับเราก็เปลี่ยนเท้าตอนนี้เท้าเปลี่ยนมาที่คันเร่งแล้วนะครับ ตอนนี้เร่งวืดไปอย่างเงี้ย เร่งแล้วเวลาบอกให้หยุดรถหยุดรถปุ๊บหยุดได้ประมาณนี้ไหมหรือจะหยุดอย่างนี้ไหมอ่าใช่ไหมล่ะอ่ามันก็มีหลายแบบเพราะนั้นการเรียนรู้ก็คือคนเรียนเองจะต้องเข้าใจระบบเบรกระบบอะไรด้วยโอเคเราจะเปลี่ยนให้น้องวุ้นเส้นมานั่ง นะครับเดี๋ยวเราจะสอบถามกัน ว่าทำถูกหรือเปล่าโอเคขอบคุณคลิปแรกนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราติดตามน้องๆเริ่มจะขับแล้วนะครับ